โรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จัดการศึกษาให้กับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางร่างกาย หรือการเคลื่อนไหว หรือสุขภาพ ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ประเภทอยู่ประจำและไปกลับ นักเรียนส่วนใหญ่มาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศที่ไม่สามารถเข้าเรียนร่วมในโรงเรียนปกติได้ โรงเรียนตระหนักถึงความสำคัญของความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมแห่งการเรียนรู้ที่มั่นคง ปลอดภัย และเกื้อกูลต่อการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนทุกคน โรงเรียนได้ร่วมดำเนินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ตามแนวทางของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ที่กำหนดไว้ดังนี้ การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติ จัดบอร์ดแสดงพระราชกรณียกิจ เพื่อเผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณ และพระอัจฉริยภาพของพระมหากษัตริย์ไทย โรงเรียนดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โดยบูรณาการเข้ากับกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม อีกทั้งประชาสัมพันธ์ค่านิยมหลักของชาติ และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงควบคู่กันไป เพื่อปลูกฝังวินัย ความรับผิดชอบ และจิตสำนึกที่ดี ให้เกิดขึ้นในหมู่นักเรียนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ด้านสถานศึกษาปลอดภัย และสุขภาพอนามัยที่ดี โครงสร้างการจัดการความปลอดภัย โรงเรียนมีนโยบายความปลอดภัยที่ชัดเจน ครอบคลุมทั้งด้านสุขภาพ อาชีวอนามัย และสิ่งแวดล้อม มีแผนงานและงบประมาณสนับสนุนอย่างเป็นรูปธรรม พร้อมทั้งแต่งตั้งบุคลากรและคณะกรรมการความปลอดภัยเฉพาะด้าน ผู้บริหาร ครู และบุคลากร เข้ารับการอบรมให้มีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา สิ่งแวดล้อมสะอาดปลอดภัย มีการดำเนินกิจกรรม 5 ส และ Big Cleaning Day ตรวจสอบพื้นที่เสี่ยงเป็นประจำ อาทิ อาคารเรียน ห้องน้ำ โรงอาหาร สนามเด็กเล่น ตลอดจนดูแลระบบไฟฟ้า อุปกรณ์ เครื่องมือเครื่องใช้ ให้มีความปลอดภัยสูงสุด มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา เช่น ถังดับเพลิง สัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ รวมทั้งการตรวจสอบและการบำรุงรักษาระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยอย่างสม่ำเสมอ ระบบฝึกอบรมและการรับมือฉุกเฉิน โรงเรียนจัดอบรมครู บุคลากร และนักเรียน เรื่องความปลอดภัย การปฐมพยาบาล และการดับเพลิงขั้นต้น พร้อมฝึกซ้อมแผนอพยพหนีไฟ และมีแผนเผชิญเหตุที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงของสถานศึกษา ทั้งภัยไฟไหม้ สารเคมี และภัยธรรมชาติ ตามมาตรฐานความปลอดภัยระดับประเทศ ดูแลสุขอนามัยนักเรียนอย่างครบถ้วน มีห้องพยาบาล เวชภัณฑ์ยา และอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษา มีน้ำดื่มสะอาด ห้องสุขาเพียงพอ และจุดล้างมือทั่วโรงเรียน จัดที่รับประทานอาหารและที่พักผ่อนที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ มีมาตรการป้องกันโรคระบาด โรคติดต่อ โรคติดเชื้ออุบัติใหม่ และโรคติดเชื้ออุบัติซ้ำ รวมถึงโรคไม่ติดต่อในสถานศึกษา พร้อมทั้งเผยแพร่ความรู้เรื่องการป้องกันโรคติดเชื้อแก่ทุกคนในโรงเรียน การมีส่วนร่วมและพลังชุมชน โรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น เปิดพื้นที่รับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน ตั้งแต่ครู นักเรียน ผู้ปกครอง รวมถึงชุมชน พร้อมทั้งมีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา การทัศนศึกษา กิจกรรมนอกห้องเรียน และการนำไปวางแผนและกำหนดมาตรการป้องกันให้เหมาะสมครบทุกเรื่อง ส่งเสริมวัฒนธรรมความปลอดภัย โรงเรียนส่งเสริมจิตสำนึกด้านความปลอดภัยผ่านชมรม ชุมนุม และกิจกรรมสร้างสรรค์ เช่น การประกวดวาดภาพ ป้ายเตือนภัย ความรู้เรื่องสารเสพติด และการใช้หมวกนิรภัย มีหนังสือและสื่อเกี่ยวกับมาตรฐานความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้าและการเรียนรู้ของบุคลากร รวมถึงการเผยแพร่สื่อวีดิทัศน์ เพื่อเสริมสร้างวินัยและวัฒนธรรมเกี่ยวกับความปลอดภัยในระยะยาว สถานศึกษาปลอดภัย ไม่ใช่เพียงกิจกรรม แต่คือความตั้งใจร่วมกันของครู นักเรียน และชุมชน เพื่อมอบสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยให้กับเยาวชนไทยอย่างยั่งยืน โรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น ขอร่วมเป็นหนึ่งในพลัง สร้างอนาคตที่มั่นคง ปลอดภัย และเปี่ยมด้วยคุณภาพ